มาตอนนี้เว็บเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผม
Ya
เอ้ยเปิดไว้ได้
เฮ้ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวน้องไม่เชื่อ
Alogia holi ang i o e a i seng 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 ole ong.
คนหา
Ila
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวน้องคนดูไม่เชื่อไงว่าพี่อยู่เซิร์ฟอินโดจริงเปิดหูฟัง
คนหา
อินโดหรืออินเดียวะเนี่ยอ่ะเชื่อยังว่าอยู่เซิร์ฟอินโดเนี่ยฮะอ่ะเชื่อยัง
Bayo. Mosona e tembak
อินดูร้องเพลงให้ฟัง
langsung ken
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับวันนี้พี่หนุ่ยจะมาทำคอนเทนต์ก็คือเราจะมาแกล้งเน็ตหลุดแต่เราจะไม่มาเน็ตหลุดในเซิร์ฟไทยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแกล้งเน็ตหลุดกับคนในเซิร์ฟอินโดนีเซียกันนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นกระแสในเซิร์ฟอินโดนีเซียวันนี้เราอยู่กับเอ่อเลดด้าชีตครับผมคนนี้ไม่ใช่ใครครับเดอะเวฟของเรานั่นเองครับผมขอเสียงนะครับเดอะเวฟ
โลเล่นได้
ใหญ่บูลลี่เขาดีเวฟไอ้บ้าเดี๋ยวก็ดราม่าเดี๋ยวทัวร์ลงทัวร์อินโดลงไม่รู้ด้วยโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเวลาเราแกล้งเน็ตหลุดใส่คนอินโดเขาจะมีปฏิกิริยากับเรายังไงครับผมปะเดี๋ยวไปดูกันมาตอนนี้เว็บเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผม
เอ้ยเปิดไว้ได้
Andeka soling
เฮ้ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวน้องไม่เชื่อ
Alogia holi ang i o e a i seng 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 ole ong.
คนหา
Ila
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวน้องคนดูไม่เชื่อไงว่าพี่อยู่เซิร์ฟอินโดจริงเปิดหูฟัง
คนหา
อินโดหรืออินเดียวะเนี่ยอ่ะเชื่อยังว่าอยู่เซิร์ฟอินโดเนี่ยฮะอ่ะเชื่อยัง
Bayo. Mosona e tembak
อินดูร้องเพลงให้ฟัง
langsung ken
มันล่วงแล้วเว็บโดนยิงตายแล้ว
Ada sembakan
Eh, tembakin kok kita mati, nggak coba kita lain. Eh,
ada
ช็อกแป๊บ เจออะไรวะเนี่ย
เดินไหมพี่เดินไหม
Beda
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินปล่อยปล่อยไปใต้หม้อใต้หม้อ
corona. Neng ini kerajena.
Lo kayak udah irunja. Mati ke zona.
เจอเด็กอินโดร้องเพลงให้ฟังว่ะเว็บ
Kanjana mate. Mate neng zona na poke na cara bekeni.
Aku
เฮ้ยทำไมเพลงฟังมันนึกถึงไอ้นี่เลยวะมันนึกถึงมันนี่ไฮว่ะเว็บ
Eh.
ใช่ปะ ไอ้เบลเช้าเบลเช้าอย่างเมื่อกี้
อะไรอะ
Ayo bertengkar biar rame-rame.
ทำนองใช่นะ เดี๋ยวรอเสียงก่อน
Bulan kolam.
<laughs> Seperti bareng zaman lambe.
Aja.
เว็บยืนถือปืนไว้เว็บยืนถือปืนไว้ยืนถือปืนไว้ เฮ้ยน้องว่าต่อยได้พี่ว่าต่อย
หึ
Jangan main tinggal lalu ulangin. Oh ya dua nanu nanu.
Asik, asik, asik.
อะ
Si ulang ulang.
โอ้ย
Ada zona na.
เนี่ย
อาลาโซดา
Eh, di
ดา
เนี่ยใช่ปะโอ
sana na.
เบลาเช้าเบลาเช้าเนี่ยใช่เนี่ยเพลงทำนองมันใช่เหรอเว็บ
Agak tahu na.
เพลงมันนี่ไฮเว้ยน้องร้องเพลงมันนี่ไฮ
Ada zona apa lagi?
ทรชนคนปล้น โลกอ่ะ
Oh iya, ada musuh na.
เนี่ย
Ada musuh na, langsung kenop na.
มันบอก
Langsung tembak na.
อ๋อมันบอกหลังบ้านมีเต็มบ้านนะ
Sona.
โอ้ยนี่มันคลิปอะไรวะเนี่ยมาฟังคนอินโดร้องเพลงให้ฟังเหรอวะเนี่ย โอ้จบแล้ว
Mak mati.
นะ
Ada Rubina.
โอเบลา
นาดู
Ada
เจ้าเบ
บี้นะ
Kartok na.
ลาเจ้า
Ada Sempak na.
อะไรปักหน้าอะไรวะปักหน้า
Aurora kanca dua orang anu.
Beda etela.
เออ
Beda tabuk na.
ครับเรา
Beda belera.
ดูเขาร้องเพลงดูมันตีมันสิ
ดูเราเพลงเดียวเว็บอ่าเนี่ยนี่ไงหัวแตก
หัว
Tembak nang besar.
Ada W M ah.
ยังจะไม่หยุดร้องอีก ยังจะ
Aduh, siapa nembak gila?
ยังจะร้องต่ออีกแล้วดูเขากั้น ไอ้วอลไม่ให้เพื่อนไม่ชุบเพื่อนด้วยโอ้โหก็ใจร้ายเลย
Aduh, dah zona na. Dana. Dana. Oh.
Lana. Cuma dua gila.
Oh.
Oh.
เฮ้ยเสียง
Udah bantuin aku na.
เว็บมันทำเสียงพี่ว่าไม่ใช่แล้วมันมันดูหนังอะไรมัน
Oh.
นี่
Oh.
มันทำอะไรวะ
Oh. Oh.
ดูแล้วเนี่ย
Bocah zona cok.
น้องน้องครับน้องทำอะไรเนี่ย
Oh.
ไม่อาย
Ada zona na.
ไม่อายคน
Ada
ไม่เอา
ไทยบ้างเหรอ
pelir na.
จบแล้ว ปัญญารอตายน่ะเรียบร้อย
Angkui akana. Angkui A
นักเพลงไม่หยุด
W na.
อะไรกุยหน้ากุยหน้านั่นแหละมันคืออะไรวะ
Angku M lima ratus na.
น้องน้องคนไหนแปลภาษาอินโดออกบอกพี่ทีนะครับงงไป
Hmm. Oh. Oh.
คืออะไรวะ
Hmm. Hmm.
มันมันทำอะไรอีกอะ
เออทำอะไรวะเนี่ย
Benda biko ya dalam.
Jok, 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 jok.
น้องเขาดักรอไว้น้องไม่บุกเว้ยน้องเขากลัวแล้ว
Kalau kamu
เจ็ด
เดี๋ยวเว้ยเว้ยยังไงวะ
bisa ditembak.
โอ้ยิงเป็นปืนโกโอ้โหน้องยิงค้างงี้เลยเหรอ
Bentuk mate.
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ทีมท็อปจีอ่ะมาแล้วทีมเขา
Madu keduanya.
เออพี่โดนก่อนเว็บ
ผมโดนตาม
ไม่น่ารอด
เปกเปก
อุ้ยอุ้ยล่วงเหมือนกันนี่ครับเจอซองควง
Kenop nah, kenop nah, kenop.
Main kan?
<laughs> นบหน้าคืออะไรวะ
Ya dua, enggak kata lain aku dia na.
Dua, dua, dua.
เว็บมาได้เวลาโชว์ฟอร์มแล้ว
Cuk yang gila dia nak dua lapan empat lima belas.
พี่ปิดพี่ปิดไมค์ไอ้พวกนี้ได้บอกว่ารำคาญ
Noi eh siapa anu kajung nih.
แล้วจุมมี่อ่ะเราจะรอฟังเสียง reaction เขาแล้วกันไม่เป็นไร
Noi terkajung nih, kok belum terkajung.
มันจะแบบ ยังไงใครดูนะพันยิงหมด
เออใช่ถ้ายิงหมดอะ
Oh, tahu udah jagal jadi budin sana jak pada nang Sarjono YouTube.
พูดอะไรของมันวะ
Eh, kereta gua akan lah.
Can you speak Thai
โคตรเร็ว
Mas kena nggak nang YouTube.
เนาะอะไรจุ๊บ จุ๊บอะไรของมันวะ
Pro deh, aku pro do. Nih.
โอ้แล้วไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยเว็บ
Aku pro sarja.
ไม่ใช่อืม
Tinggal di budin anu no.
แล้วน้องไปยืนให้เขายิง
Orang-orang nomor setong udah maru.
เฮ้ยอยู่ห้องสมุดตัวหนึ่งเฮ้ยเว็บเอาเรื่องว่ะเว็บเว็บโหดว่ะ
ว้าว สองหัวสอง
Ada baca di nomor setong kena dua warung nomor setong ya.
เออพูดอะไรของเขาวะ
ไม่รู้เหมือน กัน
Ada pro deh.
วิ่งนี่ตรงพี่เลยเนี่ยหัวแตกหัวแตก
Ada.
headshot รัวๆจังหวะนี้
Bro. Mati kapi
ไม่ฟังเสียง
di nomor setong.
<laughs> มันร้องพี่มันร้องเราโปรอะเว็บ
Nah kan ya. Pro kok aja sing di budin pakon make nggak nang YouTube ke YouTube lah.
ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
เออฟังไม่รู้เรื่องอะมันติดตรงฟังไม่รู้
Oh mendawe M ya.
อยากจะขึ้นซับให้เหมือนกันนะแต่ปัญหาคือมันฟังไม่รู้
อืม
ก็ฟังรู้เรื่องพี่ก็ขึ้นซับไปแล้วเฮ้ยเพิ่งมีมีมีตัวเพิ่งออกจากฐานด้วย
Berobi la te
ล้มแล้ว หัวแตก
bae la to.
มีตัวแคมฐานตัวหนึ่งตัวท้ายไหนว่าเมื่อกี้เห็นว่าอยู่แถวเนี้ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วแฟนเนอร์แถวพี่นะหัวแตกหัวแตก
Mate.
หัวแตกจังหวะนี้บอกเลย
Aji bedek ya.
น้องมันร้องน้องมันร้องโหน้องแล้วน้องจะวิ่งโทงๆงั้นเดี๋ยวก็ล่วงหรอกหลังไอ้บอลมีตัวหนึ่งอ่ะโหเล่นสไนด์ด้วยว่ะ
ว้าว
เพื่ออัดตัวหัวแตกเว็บลองหลายตัวเว็บตรงเว็บอะหลายตัวเลย
เฮ้ยผมโดนถมผมโดนถมวิ่งวิ่งเด็กแตก
ถอยมาดิถอยมาดิถอยถอยมาเลยถอยมาเลย ถอยมาเลยทีมนู้นเอาจริงแล้วอะสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ย
เฮ้ยพี่เราต้องต้องให้สองคนนี้แตกก่อนแล้วเรามายิงเข้าใจไหมให้เขาดู
ใช่ อู้ยิงไม่ได้เนี่ยอัดตัวไปหนึ่งล้มหนึ่งล้มสองแตกหนึ่ง
โอเค
เวอร์ไม่อะไรเงี้ย เวอร์ไหมล่ะเฮ้ยนี่ ล้มสาม อัดตัวเอาไปก่อนจังหวะนี้มันไม่มี skin ปืนไง skill ก็ไม่มีอุ้ยอุ้ย ล้มสี่ อ่ะชุบดิ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งซ้ำพี่ให้ชุบแล้ว
พี่รออยู่คนไหนจะชุบอ่ะไม่ใช่คนผู้หญิงกันนะ เฮ้ยมันชุบเว็บมันชุบแล้ว
ให้ให้ชุบให้ชุบพี่ยิงหัว
อ่ะรอรอ นี่ไง <laughs> ไม่ได้ยิงหัวมันเอาตัวงัดไม่ขึ้นน่ะ มา เย้น้องเขาดีใจแรงเขาเว็บ
<laughs> ดีใจฉันฉันชนะจัดชนะแล้ว
เดินได้เลย เอาเอางี้เราแกล้งแพ้ไหมเว็บเราแกล้งโยนเกมให้วิ่งออกนอกวง
ใช่
<laughs> ให้น้องเขาหัวเราะเล่นดีวะ ไม่เอากันสงสารน้องเขา เอาไปไปอย่างนี้เขาชนะหน่อยเหมือนเขาไม่เคยชนะเปล่าเว็บ น่าสงสารน้องเขาวะ
พี่เล่นโปรพี่เล่นโปรพี่
พี่ไม่ได้โปร
พี่ชีตเตอร์
ชีตหน้าเหรอ เฮ้ยนี่เนี่ย cheater ของแท้ อู้เจ็บหนึ่ง เวฟพี่ปะ
หัวแตกหนึ่ง
เฮ้ยเกิน เดอะเวฟเท่ากับโปรครับโอ้ยตั้งไอ้บอลรอแล้ว โอ้โหเดอะเวฟอีกแล้วเอ้ยเลด
แตก
เลดด้าชีตอีกแล้วเอ้ยพี่โดนเซิงอืมตั้งไอ้บอลนะ เข้ามาตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งเวฟ สวย
เอพี่
อ่าชุบทำไมจ๊ะ เดือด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 น้องสู้ๆเออสวยน้องสวยเออพี่มายืนคุมงานครับผมไม่ยิง
เขาไม่ร้องเพลงอีกอะ
เออ เฮ้ยนี่มากันละตรงลงรถเจ็บเจ็บ มาเด็
ให้น้องยิงให้น้องเขาเขายิง
ให้น้องเขายิงไหม เนี่ยยิงเงี้ย
ใช่ใช่
แวบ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  เนี่ยยิงมากันเนี่ยน้องเอาดิ รอดูรอดูรอดูนักร้องเรา นักร้องอยู่นู้นเออยิงเออนักร้องก็ยิงเป็นเหมือนกันเว้ย
<laughs> นักร้องอินโด
น้องอินโดผมเฮ้ยน้องร้องเพลงเพราะนะ
ขอเขาตี
น้องเขาร้องเพราะแค่เพียงแค่เราฟังความหมายไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง มันแปลว่าอะไรวะอยากจะรู้ความหมายจริงๆ